กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง หลังจากขึ้นแต่ดำไห้ดำนาลูกสาวเปล่าหน้ามาล้างมือล้างตีน ลูกสาวอยากกินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ให้แม่ตำบักหุ่งให้กินว่าซาน
สบายดีป่าลุง
เวลาจะล้างลายลูก
สบายดีป่าลุง
แดดแดดบรรยากาศก็แดดแท้แดดว่าปลาลุงเอ้ยพวก หน้าไห้นี่ก็ยังบ่แล้วปลาลุงปไห้หลุมก็ยังบ่ได้แล้ว ไห้นี่นะซองมื้อนี่ฮาว่าตอนแรงฮาสิบุกให้มันแล้ว เลยจักสิแล้วบ่แล้วปลาลุงเอ้ยรอรุ่นต่อไปเด้อว่าเป็นอะไรเนาะ ตอนนี้กำลังสี่ขึ้นกินข้าวเที่ยง อีลาเอาใส่หม้อน้อยมาให้แม่ล้างมือเก็บมาผิด อีสังนะ
มันยังสูง
กระยามัน
ให้สูงหนึ่ง
อืมเอาถ้วยนะตักเลยใส่
ออกให้หมดเลย
ตอนนี้ก็อยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าเด้อป่าลุง ลูกสาวกะดังไผ่ควนอยู่ทวนทวนพอ ดังไผ่ยังพี่น้องดังไผ่จีกับปูกิน ข่อยเอาโครงหน่อยจะเอาโครงไหนเออกับปูซุมเจ้าล่างแล้วบ่นะ
อากิ๊กกับปูนี่ ยัง
เจ้าบ่ได้ล่างเอามาล่างก่อน โอ้กิกี่นี่บ่ได้เรื่อง
เขาเริ่มมากี่กับปูนะฮะกิ๊ก
ลาตักน้ำตื้นแล้วนี่
โอ๊ยมันเหี่ย
มาลูกมา
ล่างสักนิดหนึ่ง
โอ้ยล่างนะมันเปื้อนคือเก่านะลูก แดดแห้งอะไรปลาลุงเว้ย แดดโพดแดดโพเนาะ ในไส้แม่เห็นแนวลอกมังหุงนะ
เด่นนี่
พอก็ยังเขาเมื่อเอาน้ำกินอยู่เฮือนยังบ่ได้มา ตอนนั้นเฮาย่ำมาหุงท่า เพื่อมาก็พอดีเลย กินน้ำกันเด้อปลาลุง นี่มาหุงกันหน่อยบ่ได้ใหญ่ปลาลุงเว้ยมาหุงในเทียงนี่แหละ กับปลาเด็กปรุงแล้วก็น้ำปลาโขกสากเอาลงมานำได้โอ้ โอ้สากก็นอนละงางอยู่ขี้ดินพอธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะปลาลุง กินอะไรก็กินไปชาวไร่ชาวนาบ้านนอกบ้านนาเฮา
อู้แม่ จีจีจีกับปูกินตัดกับตำมังหุงเลย
โอ้จีจีล่างแล้วลูก เอาใส่รถบ่ต้องเท เออล่างล่างเออ สาวจีกับปูกินกับตำมะหุงเลยว่าซะ
ร่างกับปูปะลุง
ปลารสซุมเจ้าได้เห็นเด้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อสิผลนี่เหรอ
พวกปลาลูกิน
อื
นี่
มอืมอืม
ปูกวางด้วย
อืมลุงนี่ตำหมักกำลังสิตำหมักพริก หมักพริกสี่หน่วยโหแดงแห้งเลยลอย ตาสิเฟสประจากรอบนี่ ตำหมักหุงบ่มีกระเทียมแล้วก็บ่มีสมอีกปลาลุง ตำให้ลูกกินเนาะมื้อตำเมื่อคืนเฮาใส่หมักพริกสองหน่วยสุเพิ่นกินบ่ให้เว้าเลย หมักหุงกันหน่วยน้อยๆพอดีเลยนี่ปลาลุง นี่ ให้น้องแก้มบุ๋มสีหลอกมาหุงกันเด้อจ้า กิกกี้ครับผมปัดกวาดแถวนะ
สวัสดีปะลุง
บ่ได้อยู่ซื่อๆบอกให้เศร้าเมื่อยก็บ่เศร้า
อยากให้มันเป็นปะลุงเลย
มันสิมานอนในนี่นี่ โพดโพว่านางอะไรได้ปลาลุงเลยเด้ถ้าว่าแดดแดดให้พักผ่อนก็บ่พัก
ผ้ากวดกินกับปู
เฮาว่าหยุดไปพักผ่อนแน่สู้น่ะดูใส่แดดใส่หน้าไอ้ลีล้อเนาะบ่พักปลาลุง งมุ้ยงมุ้ยอยู่หั่นแหละ ตอนนี้กำลังใส่เป็นนัวลงปลาลุงนี่ ตำมะฮุงบ่มีหยังมีแต่ปลาแดกปรุงแล้วก็ก็เป็นนัวเท่านั้นแหละ กระเทียมก็บ่มีมะนาวก็บ่มี มาเด้อมาเด้อ แบ่งได้เสื่องไว้น้ำหนาม เพื่อมื้ออื่นงั้นพ่อมื้ออื่น
ปลาแดกปรุงปลาลุง
ไม่ใส่ร้อยบ่วงเลยร้อย
โอเค I love you นี
ตอนนี้กำลังยอกยอกจ้า
่
ตำมะฮุงบ่มีหยังปลาลุงมีแต่แป้งนัวกับปลาแดกปรุงแค่นั้น อยู่ไห่อยู่หน้าเฮาก็แซ่บคือเก่าเนาะ คือบ่เอิ้นแล้วเนี่ยบาซอน
เอาขึ้นมามันกินอยู่พุ่น
ปูนี่ปลาลุงแล้วแล้วจ้าตำบัก
เอาลูกอ่ะ
กู
หุ่ง
เจเบิดกูโตแล้วก่อน มีได้หลายเนี่ย
อืม
นี่ปลาลุงแล้วแล้วจ้าอันนี้เป็นปลาคอ
ไปได้นะ
ปิ้งปลาคอ อันนี้เป็นแจ่วจำแจ่วอันนี้เป็นกระปู จีกระปูนะปลาลุง แซ่บๆนะกันบนนะจ้า
อ้าวตัวคือเห็นเฮ้ย
จ้าตำบักหุ่งแล้วแล้วจ้านี่ค่ะสมุนแดงด้วย
ตอนนี้กำลังกุมหมูแดงมาใส่ปลาลูก <laughs> ตำหง
ชอบเรือที่เธอชอบ
กินอยู่ทงให้ทงนา
เจเออเจอย่าโคลนมันป้าหันได้ยำกระชุกป้าหันเนี่ย เฮ้ย แรงก็มาเรื่องอ่ะ
ยังเอามาหนึ่งนั่นหนึ่งกับกินกับตำหง
อู้นูนูเสี่ยว
จะซื้อกระเทียมมากระเทียมเบิดกินเลย
โอ้ยสีแดงสีแดง
ซื้อพันหนึ่งก็กินเฮิงเติบอยู่ดอก กิน กินกินเขากินบัดนี้ เขากินลูก พากันหิวข้าวหิวน้ำปลาลุงเลย กินกิน
ฝนสิตกฮ้อน
ฝนสิตกข่าวฝน เอากินกินเขาไปกินกี่
ทักทายสบายดี
นะเห็นบ่
ใช่คือ
เจ้าอย่าถิ่มไก่เลยหมดได้
แดงไต่งอมจ้ะเอ้ย
เขากินลูกเขากินเขากิน
มาดีป่าลุง โอ้พอหน่อยละมากระปู
อุ่นน้ำอุ่นน้ำมาสองโตนี่แหละปลาลงแซวแซวอยู่เมื่อย เสียงสนั่น <laughs> บอกให้อยู่ห่มอยู่ห่มก็บ่อยู่ ตำหุงบ่มี
บ่นับพ่อใหญ่บ่พ่อใหญ่บ่ป่ามึง
กระเทียม หายหาแล้วอีกกี่มาเอา กินลูกกิน หายหลุมครับพนบ่ตกจันบกอยู่บ่อนแห้ง
เอาบอกขึ้นเอามาหยัง
ไล่ในแมงวันนะติบเขา
เอาขึ้นมามันหนาวขึ้น
ปลานะ
อืม
โอ้ยคะแนนมันมีหักว่า สิแกงสิต้มก็ได้นะถ้ามันบ่มันหักบ่มีปลานะ มันมีตัวน้อยๆนะนี่นะสุเพิ่นเก็บปลาลุง หอยตอนแล่นมีแต่ปลาน้อย
อบ อบกระปู แม่เลี้ยวอบกระปู
กินลูกกิน
ต้องเบิ่งใส่เกลือก่อน
จี้เป็นยังจี้กับปูอยู่มา
มาใส่คำว่ามีอะไรจะมีทาง
หมดแดงครบบ่ลูก
อืม
เอาเกลือใส่แล้วก็จับปลาลุง แนวกินสมเฮาแต่ละมื้อก็สิแบบนี้แหละปลาลุงเอ้ย ไข่สองหน่วยทอดมากินก็อิ่มเบิดเฮือน จำปลาแดก แต่ว่าเฮายังบ่หิวเนาะ กินกิน เจ้าว่าสิแล้วอยู่บ่หน้าไห้นี่นะ หึ หักตั้งนั้นก็ขอนแล้ว อยากแล้วแล้ว เอา ดึงไปดึงมาอยู่ ส่วนทางนี้จีกับปูต่อปะลุง
เอาเสียม ผิกเลย หอน
เป็นอะไรลูกยังบ่สุกอยู่บ่
ดี ไปสิสุกเลย
มาบอกให้มันเมื่อบอก
เหลือง
มานะมันแหล่นนำจนหอดนายนะตัน
ลูกไหลมาอีก
กินลูกกิน
เรียบร้อยเทศ มาหอดังมันไหลเมื่อ
เมื่อหอดเฮือน
มาน่ะ
อืม
เมื่อหอดเทือนเลย
อืม
อืม
นี่จะไม่กันเขามา
งามไหม
อืม
จับยาอย่างไรลูก
กินลูก กินมาได้ไม่มากินนะ พอแล้ว ป้ามาอะไรกับปูนะอุ้ยไปนั่งเผาตากแดดอยู่ละบ้านนี่ เห็นมากินให้มันอิ่มหน่อยร้อย
แป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ควันควัน กินข้าวยามเที่ยงเด้อปลาลุงเด้อลงคลิปบ่ทวงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
แค่ปลูก
ยามเวียกยามงาน
สมคักเลย
ก็สิเป็นแบบนี้แหละปลาลุงเอ้ย ประจักจากดำหน้าแน่ประจักจากลกกะแน่เนาะเพื่อเมื่อฮอดก็คือว่าแหละเนาะเฮาย่าง จนซองลักจังฮอดเฮือน แกบ่มาซ้ำไปโรงเรียน
โหกลัวแล้ว
ซ้ำบ่ก้อย ซ้ำบ่ไปบ้านนาบ่
ซ้ำได้ครับ
อีบ่มาซ้ำ เนาะ
เฮาย่างไปน่ะประมาณ
ก็ว่าซ้ำก็ว่า
เฮาย่างไปโรงเรียนน่ะ
แต่บ้านป่าไปบ้าน มอง ลูกกิกี้ไปเขาโรงเรียนปะลุงเอ้ยความไกลของนาเฮาเนาะ
เฮาย่างไปน่ะหก หกโมงปลาย
เฮาย่างเมื่อจนงมืดเนาะ จนมืดจนเขาไต่ไพ่
ว่าว่าเฮาย่างไปโรงเรียนน่ะหกโมงปลายหกโมงเช้า
อืม อืม
บางเทื่อก็เจ็ดโมงฮอดโรงเรียนทันเชย
อื ม
ทันคุมื้อ
กิกี้ย่างไปโรงเรียน ตั้งแต่ก็หกโมงเช้า
มือกับบ่ทันโรงเรียน
เผื่อไปฮอดน่ะก็เจ็ดโมงปลายว่าซ่านซ้ำกัน กับบ้านนาบ่ ย่างย่างไม่ได้เศร้าเลยได้ปลาลุงแต่ละมื้อนะต้องใส่เต็มที่เลยเศร้านะก็ เห็ดปึบปับปึบปับแล้วก็สวยเลยแป๊บเดียวสวยเลยเนาะ
ใช่ปะ
เซเดอร์
ว่าหมกบวบเลยอึดเอามาแกงให้เขา
ก็ว่าสิเอาเมื่ออยู่มาแล้ว สิเก็บถ่านเมื่อพร้อมแล้วถ่านดังก็เบิด
มันผูก อืม
มากินลูกหละมากินมันแดดมึงกว่าน่ะไปหนังพิงภายตากแดดมา
เดือด เอา ใจใจสิสุกแล้วแม่ อืมเจ้านี่เนาะ
อืม มามา
อู้อู้ เอานะ มามามา มันจะเอาไปเอาไป
แม่บังไงหน้ากับเมื่อยปะลุง
มันจะค้างอยู่ อะไรหนึ่งห้อง
เมื่อยสวอยเนาะ ตามบ่ไปบ่มา
กินก่อนเลยนะอย่าไปกิน เต็มเล่นเอง
แซ่บบ่ตำหง บ่มีกระเทียมบ่มีหยัง
ขาดน้ำตาล
จะเป้ามาเคาะกกได้มื้อน่ะสุก ลายอยู่ก่อย
อือ
โอ้ยสุกเลยเว้ยเอ้ยบ่อยากกินอันน่ะแมลงเปล่าเด้อ ตอนแรกขี่ขี่ปลามาไว้
ไม่ใช่ปะ
ต้อง
มันหวานมันสุกแห้งเนาะกิ๊กเนาะ
หน้าไผ่
จักหน่อยก็หล่นทิ่มเบิด
หัวหน้าไผ่
โอ้ย
หน้าบักบี จากหูจักหน้าอีกให้บ่มไปขึ้น
ไปแล้วนะ
ถามหมดหน้าแล้วก็ถามก็มาเคาะแล้วก็หน้าอีก
เนี่ยผมลงไปยังอยู่นั่น
กินลูกกิน
คือไปเอาหมักอันนั้น
บ่เจอใจ
จีกับปูกินกับ ตำบักหุ่งปลาลุง กล่องแม่น้องแกบุมก็คือมัวมัวเนาะ เอาเลยเด้อปลาลุงในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปสบายด
สบายดีป่าสบายดีป่าลุง
ีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
บาย
ไปเลยพี่น้อง แซ่บอยู่บ่กี้
โอ้สุดยอดเลยป่าลุง
เขาติดมือ
กินกันเด้อ
<laughs> เจ้าก็หูจักเนาะว่าตัวเองขาดสารอาหารเนาะ